ไขมันในเลือดสูงเสี่ยงเสียชีวิตและเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ หลายคนยังชะล่าใจและสงสัยว่าเพียงแค่มีภาวะไขมันในเลือดสูง จะส่งผลกระทบรุนแรงต่อร่างกายได้จริงหรือไม่ฟังคลิปนี้ค่ะ หากมีไขมันสะสมในเลือดมากเกินไป จะทำให้เลือดหนืดข้นและฝังตัวในผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก เกิดจากภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอทำให้ผู้ป่วยสมองขาดเลือดและส่งผลกระทบต่อระบบประสาททำงานผิดปกติ จะแสดงอาการต่างๆ เช่น ปวดหัว มึนหัว วูบ เวียนหัว ตึงที่คอบ่าไหล่ บ้านหมุน มือเท้าชา แขนขาอ่อนแรง ซึ่งอาการดังกล่าวเป็นสัญญาณอันตรายมากๆ ทำให้หลอดเลือดสมองแตกตีบตันได้ค่ะ ถ้าเป็นแล้วหนักทันที ถ้าโชคดีก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ แต่ส่วนใหญ่จะจบที่อัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตค่ะ วันนี้ปุ๊กมีผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ ที่ใส่สารสกัดเข้มข้นถึง 9 ชนิด เป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำเข้าจากยุโรป เป็นสูตรที่เร่งสลายไขมันได้ไวมากๆค่ะ เพียงแค่ทานและใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆ เท่านั้น อาการไม่ว่าจะเป็นวูบ เวียนหัวบ้านหมุน ปวดหัว ตึงคอบ่าไหล่ มือเท้าชา แขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยวพูดไม่ชัด ก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน หลายเสียงยืนยันที่ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัว KO บอกเลยค่ะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้มุกมีเคสลูกค้านะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ของเรา ซึ่งเป็นเคสลูกค้าตัวจริงเสียงจริง เราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงทั่วประเทศ ทานแล้วอาการดีขึ้นอยากบอกต่อ ไปฟังคำยืนยันจากผู้ใช้จริงไปพร้อม ๆ กันค่ะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ ศีรษะนี่บวม
อ
มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ืม อ๋อ ค่ะทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็
มค่ะ
คงจะหายากเพราะว่าไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้นเลยแหละ
อืมค่ะแล้วทำไมถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
คือ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าลอง
ค่ะ
เห็นว่ามันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรเราเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลย
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัว
อาจจะ ใช่ ใช่ ใช่
ไมเกรนใช่ไหมคะ
ใช่
อืมก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมคะ
เราเลยตัดสินใจ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมากค่ะ
พอ ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงไอ้ยา
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลย
อืมอาการที่เคยเป็นอยู่วูบเวียนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คือ
หายเลยเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม
โกหกใครไม่เป็น
อื
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลย
หลังจากที่เราทานไปแล้ว10 เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน KO แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10 คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยทานเพียงแค่1กล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้
เต็ม
จ้ะ
ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะเรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็ 929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะอันเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
แผงแรกนะคะ ค่ะก็คือ1กล่องของตัวผลิตภัณฑ์ KO มี30 เม็ดนะคะ1แผงเนี่ยจะมี10 เม็ดประมาณ10 เม็ดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เป็นมา5 ปีนะคะ10 เม็ดดีขึ้นเลยชัดเจน
ใช่ค่ะ
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึง2 กล่องอ่ะเดี๋ยว ก่อนนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อก่อนเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนอนอยู่กับการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ แม่รู้เลย3 แคปซูล 3 แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
KO ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน
ค่ะ
KO เนี่ยครับผลิตภัณฑ์ KO เนี่ยผมรู้สึกว่าดีดีแล้ว
ค่ะ
คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะ ปกติไม่ปวดหัวไม่
มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมั่นใจครับ มั่นใจ100%ครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลย
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะตอนนี้อาการมันก็เลย บ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้3 ครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ก่อนทานนะคะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
KO เนี่ยดีจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
ดีจริงๆค่ะ ถึงได้ซื้อมากินค่ะ
คือ ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันทาน KO เพียงแค่15 วันเท่านั้นเองนะคะอาการนั้นไม่มีอีกแล้ว
ค่ะไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วใช้ชีวิตได้ปกตินะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะอย่าชะล่าใจนะคะเดี๋ยวให้คุณแนท
ค่ะ ค่ะ
ช่วยแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงนะคะเกี่ยวกับอาการแบบนี้ค่ะ
ค่ะถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์
ค่ะ